สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ DJ.Nomad นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำฮีโร่ชื่อว่า ShadowBlade นั่นเองนะฮะ หรือเรียกชื่อว่า Justin Bieber ในร่างอวตาร อี เอ ตัวนี้นะฮะ เจ้า ShadowBlade เนี่ยเป็นฮีโร่สาย AGI ที่สามารถ เปลี่ยนสายตัวเองเนี่ยตาม ulti ของตัวเองว่าจะไปดู stat ของใครก็คือ stat ของฮีโร่ตัวนั้นๆเนี่ยเช่นตัวนี้นะฮะ ตอนนี้เราเป็นสาย AGI อยู่ เราสามารถจะดูดเป็นสาย strength จากฮีโร่ฝั่งเรา หรือฝั่งเขาก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะฮะนี่สมมุติจะดูเป็นสาย INT ก็อ่ะกลายเป็นสาย INT แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกดูดสาย strength กันเพราะว่าจะเพิ่มเลือดให้เราได้นะฮะสำหรับเจ้า ShadowBlade เนี่ย skill ของเขาเนี่ย ที่ดู stat ที่เป็น ulti ของเขาเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยก็ได้ว่าได้ว่าจะสามารถเปลี่ยนเป็น strength เป็น INT หรือว่าเป็น AGI เป็นสายดั้งเดิมของตัวเอง แต่ว่าจะไปดูดเอา score stat ของคนอื่นมานะฮะก็คือเฮ้ยพี่เปิ้มพูดทำไมเนี่ยโอ้เสียจังหวะเลยอ้าวเอาใหม่เอาใหม่ ก็คือว่า หลังจากที่ดูดเนี่ยก็จะ cooldown อยู่ที่หกสิบวิถ้าโดน kill เนี่ยโดนฆ่าเนี่ย ก็จะหายไปก็ต้องมาดูดกันใหม่นะฮะสำหรับ skill แรกเนี่ยที่เป็น skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่เพิ่มพลังแข็งแกร่งให้ตัวเองหรือว่าเป็น skill ของสาย strength นั่นเองนะฮะ ซึ่ง skill นี้นั้นเนี่ยเมื่อ up ไปเนี่ยก็จะเพิ่มเกราะให้เราเป็นเกราะเวทแล้วก็ เกราะอะไรนะเกราะเกราะธรรมดานี่แหละเออเกราะกายภาพเนี่ยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้ศัตรู slow เมื่อศัตรูเนี่ยเดินผ่านเนี่ยอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูกัน จะทำให้ศัตรู slow ด้วยนะฮะ สำหรับ skill สองนะฮะเป็น skill ที่เป็นของสาย AGI ซึ่ง หลายๆคนถามว่าอ้าวมันเป็น skill ของตัวนี้ไม่ใช่นะฮะก็คือ skill เนี่ยสามารถใช้ได้ได้กับทุกสายที่เราเปลี่ยน ulti ก็คือเลเวลหนึ่งก็จะเปลี่ยนใช้ได้เลยนะฮะซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่กระโดดไปหาศัตรูหรือกระโดดมาหาฝั่งเดียวกันได้ ซึ่งถ้ากระโดดหาฝั่งเดียวกันเนี่ยก็คือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าถ้ากระโดดมาหาอีกฝั่งนึงเนี่ยจะดูดเอา damage ของอีกฝั่งหนึ่งมานะฮะดูดเอา damage ของฝั่งหนึ่งมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าฝั่งนู้นตีแรงๆก็จะดูดมาได้เยอะพอสมควรเลยหรือว่า จะเป็น skill สามซึ่ง skill นี้เนี่ย จะเพิ่มการมองเห็นในระยะ หกร้อย แรงนะฮะที่เราจะมองเห็นนะครับซึ่งก็จะไว้หาศัตรูที่ซ่อนตามป่าและเท่านั้นยังไม่พอ skill นี้เนี่ย ยังทำให้ตีไกล ตีไกลเหมือนตัวตัว INT เลยซึ่งจุดเด่นก็ไม่ได้อยู่ที่ว่ามองเห็น หรือว่าสามารถตีไกลจุดเด่นเนี่ยคือเมื่อฮีโร่เราเนี่ย โอ้ยอีเปิ้มจะพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยอืออ่าใหม่เอาใหม่ซึ่ง skill นี้เนี่ย จะวัดความแรงที่บวกไปเราเห็นตัวเลขสีฟ้าใช่ไหมจะบวกไปตามของที่เราออกถ้าเราออกเป็นของสาย int เนี่ยก็จะบวก damage เข้าไปหรือทุกสายเนี่ยแต่ละสายเนี่ยถ้าเราเพิ่มความสามารถเช่นออก heart เนี่ยอย่างนี้นะฮะ เฮ้ยทำไมมันดื้อจังเลย มา เนี่ยการออกของผมก็จะเป็นแนวแนวนี้นะฮะเมื่อเราออกของอย่างนี้เนี่ยแล้วเราแปลงร่างเนี่ยปึ้ง ก็จะบวก damage ไปอีกสิบบวกทำไมนั่นนะสิ ล้อเล่นนะฮะ skill นี้เนี่ยของ ShadowBlade เนี่ยจะบวก Strength สิบสอง ซึ่งเป็นเป็นการบวก Strength ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการบวก AGI ไปอีกสิบสอง skill ที่สามก็จะบวก A อ่า INT ไปอีกสิบสองแต่ว่ายังไม่พอยังสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามตาม INT ที่ตัวละครเรามีเนี่ยยิ่งมีเยอะก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นการเล่นสาย INT เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับเรื่องอื่นๆก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละตัว ShadowBlade เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ เล่นไม่ยากฮะแต่ว่าต้องอาศัยทีมช่วยด้วยซึ่ง ShadowBlade เนี่ยมีความสามารถพิเศษคือจะเป็นแทงก็ได้เป็น late ก็ได้เป็น int ก็ได้เป็น sup ก็ได้เป็นได้หมดเลยนะฮะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนก็ลองเอาไปประยุกต์กันดูนะฮะสำหรับการออกของแล้วก็การเล่นเนี่ย ShadowBlade ก็มีจุดเด่นอยู่ประมาณนี้นะฮะเป็นฮีโร่ที่แกงค่อนข้างดีเพราะว่าเป็น combo อย่างนี้นะฮะกระโดด เปิดแล้วก็ยิงเวลาศัตรูหนีเนี่ย ก็สามารถทำอย่างนี้ได้อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ไปก็ขอจบการแนะนำฮีโร่ ShadowBlade แต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับผม